สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ธุรกิจ Power of Success พลิกวิกฤตสู่โอกาสทางธุรกิจ ด้วยการเงินดิจิทัล ระดับโลกครับทำไมถึงต้องเป็นธุรกิจ Power of Success ครับ เราดูแค่คำจำกัดความของธุรกิจก็น่าทำแล้วนะครับ เพราะเป็นการทำเครือข่ายบนบล็อกเชน โดยไม่มีเจ้าของหรือคนกลาง เคยทำแต่ธุรกิจที่มีเจ้าของมีพนักงานมี CEO มีบริษัทมีคนก็มีชีวิตจิตใจ และก็เปลี่ยนแปลงอะไรได้เสมอเราเคยเจอการเปลี่ยนแปลงปรับเปลี่ยนสูญหายไปเลยก็มีนะครับ แม้ว่า เราจะไม่พอใจไม่ชอบ ไม่มีความยุติธรรม ไม่มีความโปร่งใส เราก็ทำอะไรไม่ได้ เพราะเราใหม่ น่าใช่เจ้าของครับวันนี้มาเจอธุรกิจ Power of Success ซึ่งเป็นธุรกิจการทำงานบนบล็อกเชนแบบเสถียรไม่มีคนกลางไม่มีเจ้าของโดยมีเหรียญดิจิทัล Stable Coin ถือเป็นตะวัดเกลื่อนธุรกิจบล็อกเชนกับการปฏิวัติตัวกลางครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ เพราะเป็นเทคโนโลยีที่ทำให้เราสามารถสร้างระบบที่ไม่ต้องพึ่งพาตัวกลางอีกต่อไปเช่น Bitcoin Networks เป็นระบบแรกที่มีสกุลเงิน Bitcoin ใช้งานบนบล็อกเชนบล็อกเชนคือเทคโนโลยีที่ช่วยนำมาสร้างความมั่นคงปลอดภัย และความน่าเชื่อถือ โดยไม่ต้องอาศัยคนกลางเป็นแพลตฟอร์ม ในการทำธุรกรรมแบบ peer-to-peer จากกระเป๋าหนึ่งไปยังอีกกระเป๋าหนึ่ง โดยมีการบันทึกข้อมูลอยู่ในระบบคอมพิวเตอร์ที่เรียกว่าบล็อกเชนและข้อมูลที่ถูกบันทึกนั้น มันเป็นข้อมูลแบบกระจายศูนย์ หรือ Decentralized ไม่มีศูนย์กลางจะเป็นสาธารณะ ซึ่งใครก็ดูได้ตรวจสอบได้ และมีความโปร่งใสมากๆครับ ส่วน Smart Contract คือสัญญาอัจฉริยะเป็นการเขียนโปรแกรมบนคอมพิวเตอร์ที่มี ข้อความข้อตกลงเช่นสัญญาระบุว่าจะจ่ายเงินแบบนั้นแบบนี้ได้มีการตรวจสอบเรียบร้อยถูกต้องแล้ว จึงนำสัญญานั้นมาไว้บนบล็อกเชนทุกอย่างก็พ้นจากคำว่าเจ้าของคือไม่มี เจ้าของไม่มีตัวกลางใครก็แก้ไขสัญญานี้ ไม่ได้ทุกอย่างทำงานโดย AI ซึ่งจะทำงานแทนมนุษย์ตลอดเวลาไม่มีวันหยุดจะสมัครเมื่อไหร่ จะถอนเงินออกเมื่อไหร่ มันจะทำงานให้เราทันทีตามที่สั่ง ไม่มีพัก ไม่มีบ่น ไม่ต้องจ้างสุดยอดไหมครับแบบนี้แล้วทำไมต้องทำธุรกิจบนบล็อกเชนมันมีดีตรงไหนธุรกิจที่เป็นดิจิทัลบนบล็อกเชนก็เพราะธุรกิจบนบล็อกเชนไม่มีตัวกลาง ซึ่งการไม่มีตัวกลางจะมีประโยชน์ดังนี้นะครับ ข้อ 1 คือมีความเป็นเจ้าของเราสามารถทำธุรกิจบนบล็อกเชนโดยไม่ต้องผ่านธนาคารครับ สามารถเก็บเงินโอนเงินทำธุรกรรมทางการเงินต่างๆ ได้ 24 ชั่วโมง โดยไม่ต้องรอเปิด ไม่ต้องรอคิว ไม่ต้องขอร้องใครระบบ Power of Success ก็เช่นกันครับ แค่มีโทรศัพท์มือถือ ก็ทำเงินได้ทันทีครับ 2 ความเป็นระบบเปิดและเท่าเทียมบล็อกเชนเป็นระบบเปิดนะครับ มีความเท่าเทียมคือทุกคนมีสิทธิ์เข้ามาใช้งานอย่างเท่าเทียมกัน โดยไม่ลำเอียงหรือว่ามี 2 มาตรฐานนะครับ โดยต้องลงทุนครั้งเดียวที่ 300 ไม่มีการอัปตะกร้าเหมือนกันหมดครับ 3 มีความโปร่งใส และแก้ไข ไม่ได้ระบบบนบล็อกเชนมันโปร่งใส จะเปลี่ยนแปลงแก้ไข ไม่ได้เมื่อข้อมูลเข้าไปอยู่บนบล็อกเชนแล้ว จะมีความน่าเชื่อถือที่ทุกคนทุกฝ่ายยอมรับ เพราะเรารู้ว่าไม่มีบริษัทไหน หรือใครแอบเข้าไปแก้ไขข้อมูลย้อนหลังได้แล้วมันจะอยู่อย่างถาวรตลอด ไปด้วยครับสี่ความปลอดภัยบล็อกเชนใช้ระบบเก็บข้อมูลแบบกระจายศูนย์ถ้าหากจะแก้ไขข้อมูล จะต้องเข้าไปแฮกในระบบคอมของทุกคน พร้อมกันทั่วโลก ซึ่งมันเป็นไปได้ยากครับ 5 ธุรกิจบล็อกเชนเป็นธุรกิจที่ไร้พรมแดนอย่างแท้จริงครับ ไม่จำเป็นต้องไปเปิดสาขาเปิดธนาคาร หรือขออนุญาต เพื่อดำเนินการธุรกิจแต่ที่นี่ครับไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนของโลกคุณก็สามารถทำธุรกิจได้เพียงแค่มีอินเทอร์เน็ตครับ 6 ข้อสุดท้ายก่อ หาระที่เราทำธุรกิจบนบล็อกเชนมันไม่มีตัวกลาง ไม่มีเจ้าของ ไม่มีบริษัท ไม่มีพนักงาน เพราะฉะนั้นก็ไม่มีค่าใช้จ่ายตรงนี้ขอรับการให้ผลตอบแทน จึงให้ผลกลับมายังผู้ใช้งานโดยตรงตามคำสั่งที่เขากำหนด ซึ่งระบบของ Power of Success มีกำหนดการจ่ายคืนให้กับผู้ที่เข้าไปใช้ระบบ 100%รอติดตามชมแผนการตลาดในค่ำคืนนี้ครับ สวัสดีครับ